สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่อง Validate ข้อมูลนะครับผม Validate ข้อมูลเนี่ย ทาง Go เขาก็จะมี library ที่เขาเตรียมไว้ให้เราแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ Go Playground ของ Validator นี่นะครับ ก็มันจะช่วยเช็คข้อมูลก่อนที่เราจะไปทำงานต่อนะครับ ก็ลองอ่านดูแล้วกัน แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะมาสอนเบื้องต้นนะครับ ว่าวิธีการใช้งานมันทำยังไงนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเขาก็บอกว่าให้ไป get ก่อนนะครับ ให้ไปเอา library นี้เข้ามาในแพ็กเกจของเครื่องเราของโปรเจกต์เราก่อนนะครับ ก็เริ่มต้นเลยนะครับ ก่อนทำเราก็ต้องใช้ go mod ก่อนนะครับ go mod ก็คือจะเป็นตัวที่ใช้เก็บแพ็กเกจต่างๆ ในเครื่องเรานะครับ ก็ go mod init นะครับได้มาละ ก็คือจะโผล่มาไฟล์หนึ่ง แล้วเราก็ go get เลยนะครับ ได้ละคราวนี้เราก็จะลองเรียบร้อย เราก็จะได้ใช้งานละ go ใช้ go validate ได้ละต่อไปเราก็จะสร้าง struct ก่อนนะครับ สมมติว่า struct ที่ผมต้องการคือเป็น member แล้วกันนะครับ struct member ก็มี name นะครับ name เป็น string แล้วก็อาจจะมี phone เป็น string เหมือนกัน อีกตัวหนึ่งก็อีเมลแล้วกันนะครับจะ string เหมือนกัน โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะ assign ค่าเข้าไปนะครับ member name เป็นค่าว่างแล้วกันโอเค ก็คือตอนนี้เราไม่ได้ใส่ value เข้าไปนะครับ name แต่เราจะ validate มันนะครับ ก็ v validator นี่นะครับ แล้วก็ new เสร็จปุ๊บ เราก็จะ validate มันนะครับ ก็เป็น v struct st u struct struct คือตัว m ที่เราจะต้องการ validate นะครับ อันนี้ก็ลองดูว่าให้มันถ้าเกิด error ขึ้นมาก็ให้มันพ่น error ออกมานะครับ แล้วก็ออกไปเลยพิมพ์ผิด โอเค แต่ถ้าเกิดมันผ่านก็จะให้มันพิมพ์คำว่าผ่านเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราขอเคลียร์ค่าก่อนนะครับถ้าเราจะลอง go run main นี่นะครับ ก็คือผ่านเอาเดี๋ยวผมเอานี้ออกก่อน ได้ไม่งง เอาใหม่ โอเค ก็คือผ่าน ก็คือตอนนี้เราไม่ได้ validate อะไรเลย เพราะนั้น ตัว name เนี่ยเราก็ไม่ส่งค่าไปก็ได้อะไรอย่างนี้ แต่เมื่อถ้าเกิดเราต้องการจะ validate มันนะครับ เราก็ใส่เข้าไปว่า validate นะครับ Validate require ครับ q โอเค ก็คือตอนนี้ก็คือ struct นี้ name ต้องส่งค่ามานะครับ ต้องมีค่า ไม่งั้นมัน ไม่ให้ผ่านนะครับ ก็คือแต่ว่าตอนนี้เราไม่ส่งค่าไป เพราะนั้นมันต้อง error นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ก็บอกว่า name error อยู่ ก็คือเราจะไม่ลงมาข้างล่าง ก็คือมันไม่ผ่านนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะ validate ทุกตัวเลย เราก็จะ validate มันก็จะฟ้องว่าตอนนี้ name ต้องส่ง phone ไม่มี name ไม่มีค่า phone ไม่มีค่า email ไม่มีค่านะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะลองส่งค่าไปนะครับ สมมติว่าเป็นชื่อสตีฟแล้วกันสตีฟ แล้วก็ phone เป็น เลขนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ อีเมลก็เป็น @mail.com อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็คือผ่าน ก็คือส่งค่าไปทั้งหมดผ่านหมด แต่บางทีเกิดว่า อย่าง phone เนี้ย เรากำหนดว่ามันจะต้องมีทั้งหมด10 ตัวอักษรใช่ไหมครับ แต่ว่าเรากำหนดแค่ require แค่นี้มันไม่พอ ต้องกำหนดว่ามันต้องมี 10 ตัวอักษรด้วย เดี๋ยวเราลองมาดูที่ตัว library นะครับ ของอันนี้ อันนี้ก็จะให้ไปดู document นี่ก็คือตัวนี้ เราก็ลองเข้าไปดูนะครับ document เขา ซึ่ง document เนี่ยเขาก็มีเตรียมมาให้แล้ว มีเยอะหมดเลย มี length มี equal มี less than อะไรเงี้ย ก็ลองเล่นดูนะครับ แต่กรณีนี้เราต้องการตัว length นะครับ ก็คืออยากจะรู้ว่ามัน ต้องมีตัวอักษรทั้งหมด 10 ตัวอักษรนะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือความกว้าง ก็คือ จำนวน record นะครับจำนวนข้อมูล ใช่ใช่ สมมติผม copy นี่ไปครับมูล length ผมก็กำหนดว่าก็ใส่ตรงนี้แล้วก็คอมมานะครับ แล้วก็ใส่ length 10อันนี้คือกี่ตัวอักษรนะ1 2 3 4 5 6 7 8 ตัว 8 ตัว เพราะนั้นต้อง error นะครับ เนี่ยเห็นไหมก็บอกว่ามี phone ติดที่จำนวน record จำนวนข้อมูลมันไม่ถึง 10 เมื่อกี้มัน 8 ใช่ไหมครับ ผมเติมไปอีก 2 ตัว ก็น่าจะผ่านละคราวนี้ นะผ่านละ โอเค แล้วก็เรื่องอีเมลอีเมลเป็นเรื่องที่เราต้อง validate มันด้วย คือถ้าเกิดเราแค่ require มันเนี่ย สมมติถ้าเกิดอีเมลมัน pattern มันผิดเงี้ย มันก็คือยังผ่านอยู่ เพราะว่ามันต้องการแค่ require มันไม่ได้มีแบบต้องการ pattern ของมัน ส่วนไอ้ตัวในนี้ document มันก็มีบอกนะครับว่าต้องใช้ตัวไหน แต่ว่าเดี๋ยวผมบอกเลยแล้วกัน ก็คือใช้อีเมลเลยครับ อีเมลก็คือ pattern ที่เป็นอีเมล เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะต้อง error นะครับ ใช่ไหมครับ เพราะว่า pattern อีเมลไม่ถูก แต่ถ้าเกิดเราส่ง pattern ให้มันถูก value ให้มันถูกต้องก็จะผ่านนะครับ นี่ใช่ไหมครับ ก็ประมาณนี้ ก็คือเราต้องเช็คข้อมูลก่อนนะครับ บางทีตัว struct อันนี้รับมาจาก JSON ที่มาจากภายนอกเข้ามา เราก็ต้องรับว่า pattern ที่เขาส่งมาให้เราข้อมูลครบไหม เรา require เราต้องการเป็นอีเมลเท่านั้น pattern ต้องถูกต้อง เบอร์โทรศัพท์ต้องมี 10 ตัวอักษรอะไรอย่างนี้ ก็คือถ้าไม่ถูกเราก็ return กลับไปที่ทางหน้าบ้านนะครับ ให้เขาไปแก้ข้อมูลให้เรา อันนี้ก็คือเป็นเบื้องต้นนะครับของการทำ validate นะครับส่วนรายการอื่นก็ลองไปเล่นดูนะครับ มันมีให้ทำเยอะแยะเลยครับ ก็มี min max มี equal อ่ะเดี๋ยวผมทำตัวแล้วกันเป็น one off ก็ได้ครับเนี่ย one off one off ก็คือจะบอกว่าสมมุติว่าผมอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรดี accept แล้วกันอ่ะ accept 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 ปุ๊บผมต้องการ validate มันด้วยแต่ว่าผมต้องการให้ accept เนี่ย มันมีค่า y กับ n เท่านั้น เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องใช้ one of นะครับ one of เท่ากับ y แล้วก็ n ก็คือเว้นวรรคนะครับ ไม่ได้ใช้อะไร คอมมาไม่ใช่นะครับ ก็คือบอกว่า accept เนี่ย ต้องรับ y หรือ n เท่านั้นนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะผ่านนะครับสมมติถ้าเกิดตัวนี้ผมกำหนดว่าเป็นตัว A อ่ะเพราะว่าส่งเป็นตัว A เข้ามา มันก็จะบอกว่ามัน fail นะครับ เพราะมันใช้งาน เพราะว่ามันผิด pattern นะครับ ก็คือตัว accept นี้เรารับแค่ตัว y กับ n เท่านั้น อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไอ้ตัว y กับ n เนี่ยมันไม่รับ มันหมายถึงตัวอักษรตัวนี้เลยนะครับ คือเช่น ถ้าเกิดเราส่ง y ตัวเล็กเนี่ย มันก็ไม่ได้เหมือนกัน เนี่ยมันก็จะ fail เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอย่างนั้นจริงเราก็ต้องส่งไป y แล้วก็ n อย่างนี้นะครับ ก็คือรับ y เล็กแล้วก็ n เล็กนะครับ อย่างนี้ นี้ก็จะผ่านนะครับ ก็คือรับสักตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็น y ตัวใหญ่ n ตัวใหญ่หรือ y ตัวเล็ก n ตัวเล็กเนี่ยครับ ก็คือผ่านหมด ประมาณนี้นะครับก็ลองไปดูแล้วกันนะครับ ว่ามีอันไหนที่เราใช้กับในโปรเจกต์ของเราบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ